ท่วงทำนองของเราก็ยังเปล่งขับขานก้องอยู่ในหัวใจ จนวันนี้นาทีนี้ยังไม่เลือนลาง จางหาย แม้ไกลกันสักเท่าไร แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน แต่ความรักความผูกพันเธอและฉันไม่มีวันจากไปไหน
สวัสดีค่ะ พวกเราจดหมายรักที่ส่งถึงทุกคน Love Letter ค่ะ
ก็ประกาศล่าสุดนะคะก็คือเป็นประกาศยุติบทบาทวงนะคะที่เราทำร่วมกันมานะคะทั้งหมดแปดปีเนาะก็เป็นพวกเรานะคะก็เป็นวง cover แล้วก็ไอดอล
อืม
ใช่พวกเราก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันนะคะก็จนถึงตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้
ปรึกษาพูดคุย
ปรึกษาพูดคุยร่วมกันนะคะถึงเส้นทางในอนาคตของแต่ละคนแล้วก็ เลือกที่ตกลงร่วมกันนะคะเลือกที่ว่าจะยุติบทบาทของวงในปีสองพันยี่สิบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่ยุติบทบาทของวงนะคะ แต่ละสมาชิก member แต่ละคนนะคะ ก็ที่จริงแล้วก็เหมือนกับว่ามีแนวทางการแนวทางอนาคตอาชีพในอนาคตของตัวเองในใจแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปก็อ่าสมาชิกสสมาชิกแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าพัฒนาในศักยภาพอื่นๆของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไปต่อยอดในความอ่าต่อยอดเหมือนกับในอาชีพในฝันของแต่ละคน
ในด้านที่แต่ละคนสนใจแล้วก็ก้าวเดินในเส้นทางใหม่ของแต่ละคนค่ะ
ของ อ่าใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างมาไกลมาก
ก็ที่จริงก็ทั้งผูกพันด้วยแล้วก็เกินคาดมากๆด้วยค่ะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ทำกันมาตั้งแต่แบบเด็กมากๆอายุประมาณสิบกว่าขวบเองตอนนั้นก็แบบทำอะไรกันไม่ค่อยเป็นด้วยแต่ว่า
ๆอืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เราก็มีความคิดที่แบบอยากทำกิจกรรมร่วมกันอยากสร้างผลงานอะไรสักอย่างด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมาจนถึงตอนนี้ก็ยาวนานมากแล้วก็ไม่คิดถึงเลยว่าเราจะได้เจอหลากหลายคนได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกประทับเออ
อืม อืม ประทับใจ
ประทับใจทุกคนที่แบบช่วยเหลือ่เราเป็นอย่างดี
เออทุกคนใช
support เรากันเป็นอย่างดีจนถึงตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าให้แบบว่าย้อนกลับไปมองตัวเองในสมัยนั้นเนี่ย จนมาถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย คือเราแบบไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะมาไกลถึงตรงนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขึ้นเวที อ่าบ่อยขนาดนี้ ได้ขึ้นเวทีแบบได้ได้รับคำเชียร์ให้กับคำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับกำลังใจจากทุกคน ได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองด้วย ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า มันเกินคาดมากจริงๆค่ะ ก็เลยรู้สึกอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอย support พวกเรามาตลอด แปด ปีด้วยกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆทีมงานนะคะ หรือว่าแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็อย่างที่อ่าทั้งสองคนนะคะได้พูดไปนะคะ รุ่นก่อตั้งได้พูดไปก็คือ พวกเราต่างก็มีเส้นทางที่พวกเราได้เลือกกันนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยจะเดินไปต่อนะคะ ก็ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ คอยสนับสนุนพวกเราในเส้นทางนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของพวกเรารุ่นหกเนาะก็ตีว่าสามปีเกือบเกือบสามปีกว่าๆเกือบเกือบสี่ปีนะคะ ก็พวกเราก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจพวกเรารุ่นหกนะคะ มาตลอดเลยนะคะ ทั้งแบบแฟนคลับของเมโลลินที่แบบว่าเยอะแยะล้นหลามมาก <laughs> แล้วก็แฟนแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากใจจริงๆค่ะ
ก็ถึงพวกเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในฐานะชื่อวง Love Letter นะคะ แต่ว่าทุกคนก็ยังสามารถติดตามหลายๆคนนะคะได้อยู่นะคะ ก็ ก็ดูกันนะคะว่าแต่ละคนจะทำอะไรหรือว่าก็เออก็ติดตามผลงานกันได้ แล้วก็เอ่อฝาก เอ่อเข้าไป support ให้กำลังใจทุกคนกันด้วยนะคะ ถึงทุกคนจะรู้สึกเศร้าว่า เอ๊ะเราไม่ได้อยู่รวมกันเป็นวงนะคะ แต่ที่จริงแล้วพวกเราก็อยู่กันเป็นครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องกิน <laughs> ก็ยังเจอกันได้เสมอ
อยากอยากจะบอกทุกคนหลายๆคนอาจจะแบบว่าเป็นกังวลว่าแบบโอ้ Love Letter แบบโอ้ไม่นะจะเจอแยกกัน
ใช่ ว่าทุกคนแยกกัน อะไรเงี้ย
ทุกค่ะ
ใช่ พวกเราก็ยังรักกัน เป็นครอบครัวนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ติดตามเนี่ยก็เป็นเสมือนครอบครัวเราเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ยังเห็นหน้าค่าตากันได้อยู่ค่ะ
ใช่ค่ะแม้ว่าอ่าชื่อ Love Letter เนี่ยอาจจะหายแบบอาจจะหยุดลงเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าสมาชิกของแต่ละคนเนี่ยชีวิตก็ยังเดินก้าวไปข้างหน้านะคะอ่าอ่าก็แต่ละคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเองเนาะทุกคนก็สามารถติดตาม อ่าสมาชิกทุกๆคนเนาะได้ตามทางของแต่ละคนนะคะยังไงก็เมื่อถึงจุดๆนั้นเนี่ยก็อยากจะขอให้ทุกคนน่ะคอย support สมาชิกคนอื่นๆด้วยนะคะก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดต่อจากนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะคะและในสักวันหนึ่งนะคะเราหวังว่าผลงานของพวกเราทุกคนนะคะที่เราจะสร้างต่อจากนี้เป็นต้นไปที่แบบว่าเป็นผลงานของแต่ละคนเนี่ยหวังว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะให้คำให้กำลังใจคอยแบบว่าฮีลใจคอยแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรดี
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคอยฮีลใจทุกคนคอยแบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเป็นความหวังให้กับทุกคนได้ในอนาคตนะคะยังไงก็ขอฝากพวกเราต่อจากนี้เป็นต้นไปด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับสามปีกว่าๆที่สนับสนุนกันมา ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคนนะคะ ดีใจที่เราเลิกสิงเสาแล้วก็ออกมาเจอกับโลกภายนอกค่ะ เราลงมาจากดาวเมโลเลียนเชียวนะ <laughs> เราเล่นเราเล่น <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนกันค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้จะมีอะไรก็ฝากด้วยเหมือนกันค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเอ่อหนึ่งปีกว่าๆที่บวยได้เข้ามาในวงนะคะ ก็ถึงจะไม่ได้เจอกันในฐานะ member วง Love Letter แล้วก็ทุกคนก็ยังสามารถเจอบวยได้ตามงานคุนะคะบวยก็จะไปคุบ่อยๆนะคะ <laughs> ก็ไว้เจอกันนะคะ
ค่ะส่วนไข่นะคะก็ตลอด แปด ปีที่ผ่านมาค่อนข้างมีความทรงจำที่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนตัวอาไข่มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็รวมถึงสนับสนุน member ทุกคนด้วย รู้สึกว่าชีวิตอ่า Love Letter เนี่ยเราอยู่กับมันมาเกือบครึ่งชีวิตด้วยกันแล้วนะคะ รู้สึกว่าเราสามารถเก็บเก็บประสบการณ์หลายๆอย่างได้จากที่นี่ เราได้รับความรัก เราได้รับกำลังใจมาจากทุกๆคนนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราขอบคุณทุกคนที่คอย cheer up เราได้ตลอดนะคะ ชีวิตของเรามาถึงจุดๆนี้ได้ <laughs> เพราะว่าทุกๆคนนะคะ อยากจะให้ทุกคนรับรู้ไว้ เพราะฉะนั้นอนาคตนะคะ เราก็อยากจะใช้ชีวิตที่ทุกคนให้กำลังใจวันนี้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็สักวันหนึ่งนะคะ เราก็อยากจะทำผลงานเป็นของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ก็ Love Letter นะคะ ก็จดหมายรักเนี่ยมันก็มาจากการที่เราอยากส่งมอบความรักนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านการแสดงผ่านเสียงเพลง แล้วก็ผ่านข้อความของเราค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมารวมกันเป็น Love Letter ก็ยังไงก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่า Love Letter เนี่ยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเลย ก็อยากฝากจดหมายฉบับสุดท้ายนี้ไว้ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ว่าพวกเราได้สร้างความทรงจำดีๆผ่านจดหมายนี้ด้วยกันมาค่ะ
ค่ะก็ Love Letter นะคะก็ใกล้จะจะถึงฉบับสุดท้ายแล้วนะคะก็ <laughs> ก็อย่างที่เป็น Love Letter เนอะก็เป็นจดหมายถึงจดหมายมันจะจบไปแล้วนะคะแต่ว่าเราก็สามารถกลับมาอ่านมันได้เสมอนะคะผลงานของพวกเรานะคะก็จะอยู่กับทุกคนตลอดไปเลยนะคะแล้วก็ช่วยสนับสนุนหนูต่อไปด้วยค่ะ ทุกคนทุกคน
ก็โหพูดกันไปหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเลย ค่ะก็เนาะใน Love Letter ในความหมายของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปใช่ไหมคะสำหรับโซลาเนาะก็มองว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตค่ะ คือจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายที่เราเขียนกันมาอย่างยาวนานเลยเนาะ ถ้าอย่างรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยก็เขียนมาแปดปี เขียนจนมือหงิก ส่วนรุ่นรุ่นหกนี่ก็สามปี ส่วนรุ่นล่าสุดก็หนึ่งปีกว่าๆ คือมันเป็นการเขียนจดหมายที่นานมากๆ แล้วเราก็มีเรื่องราวมีความทรงจำมากมายที่ทุกคนได้บันทึกได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวไว้อะนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเก็บเกี่ยวเรื่องราวนั้นจดจำความทรงจำนั้นเอาไว้ตลอดนะคะ ว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่อะค่ะ จดหมายอะค่ะ เราสามารถนำมาอ่านได้ตราบใดที่มันไม่โดนปลวกกินถูกไหมใช่
ก็เก็บดีๆดิ
<laughs> <laughs> เพราะ ใช่เพราะเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะ เก็บจดหมายฉบับนี้นะคะ ไว้ให้ดีๆนะคะ จดหมายที่พวกเรานะคะ ทุกคนช่วยกันร่วมกันเขียนขึ้นมานะคะ ในความทรงจำของทุกคนนะคะ ก็เก็บรักษาไว้แล้วก็จดจำพวกเรานะคะ ในฐานะ Love Letter เนาะจดหมายรักฉบับนี้นะคะ